ท่านประโยค่าวัวจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็ยะขอนำท่าสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับท่าสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีได้ทรงตรัสไวค้คู่เพื่อเป็นกรรมฐานคู่กับพุทธจริตเพื่อสอนคนฉลาด ถ้าคนโง่พระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนกรรมาานบทนี้ที่โง่จริงๆได้แก่โมหจริตกวิตกจริตองค์สมเด็จพระธรรมสัมมิตรไม่ได้สอนอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากให้ใช้กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกเท่านั้นเร่ <c oughs> องนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระพระกรวันทรงทราบว่าถ้าจะสอนควายให้ร้องเพลง แล้วก็เป็นเพลงภาษามนุษย์มันสอนยากความจริงถ้า,อาสอนนี่สอนไม่ยากแต่ว่าควายมันจำยากเนือว่าไม่ยอมรับฟังและไม่ยอมรับจำเสียเลยเพราะควายมันพูดภาษามนุษย์ไม่เป็น <c oughs> ที่เราใช้ควายกันได้ควายก็ต้องอาศัยการบังคับแล้วก็ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โดยเฉพาะก็ใช้เชือกบางใช้เชือกดึงใช้เชือกกระตุกแล้วใช้ไม้เคาะหน้าแล้ะข้อหูเป็นตน้น <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าควายใช้ภาษาคนไม่รู้เรื่องข้อนี้มีประมาชั้นใดอารมณ์ใจของคนที่หนักในโมหกิจริตกวิตกรจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรทราบว่าเขามีอารมณ์โง่อยู่มาก ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจึงไม่สอนพระกรรมฐานที่เต็มไม่ยด้ความร์รคิดต้องใช้ปัญญาสมเด็จพระบรมศาสนาดาจึงเอากรรมฐานที่ประกอบด้วยท่าสี่ <c oughs> มาสอนคนเจริญที่เรียกกันว่าพุทธจริตสำหรับท่าสีน่นี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิสรงตรัส ว่ามีสี่อย่างขึ้นหนึ่งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟคำว่าธาตุแปลว่าอะไรก็ไม่ต้องคิดเขินไปคิดเขินไปแปลเข้ามันก็เสียประโยชน์ชีวิตของเราที่ร่วมไปร่วมไปวันหนึ่งละวันหนึ่งอันนี้เราต้องดูถึงเวลาที่มันผ่านไปเวลาผ่านไปเท่าไหร่ เราก็เดินทางเข้าไปใกล้ความตายเท่านั้นฉจนั้นถ้าจะทำกนดีถ้าจะพูดคนดีถ้าจะคิดก็ดีจงทำจงพูดจงคิดแต่ในกิจที่มันเป็นประโยชน์หาคุณใส่จิตอย่าหาโทษใส่จิตการที่โอดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นนักปราชญ์แต่่าคิดนอกรีดนอกรอยไม่เข้าจุดท้นทางเพื่อความพ้นทุกข์ อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่านักปราชดหรือ <c oughs> ใครจะเรียกว่านักปรายก็ตามใจแต่ว่าแต่มายอยากจะเรียกว่านักเปรตคําว่าเปรตปลวัตละไปแล้วเ <c oughs> ออเป็นบุคคลที่ละเสียจากความดีละเสียจากการพ้นทุกข์เมื่อละจากความดีมันก็ชนกับความชั่ว ละจากการพ้นทุกข์มันก็ชนกับความทุกข์คนประเภทนี้ไม่มีความสุขมีแต่ความเร้าร้อน <c oughs> คล้ายกับเปรตท,ที่จะเสวยทุกขเวทนาอยู่ในอบายภูมิที่พูดนี้ไม่ได้ด่าใครพูดให้ฟังจะได้รู้จักคนคนประเภทนี้เป็นใครก็ช่างเขาแล้วก็อย่าสนใจ ว่าใครเขาจะเป็นปลายก็ดีใครเขาจะเป็นเปรตก็ดีอันนี้มันเรื่องของเขา <c oughs> เราอย่าไปยุ่งหน้าที่การยุ่งของเราสําหรับเขาไม่มีสําหรับเขาหน้าหน้าที่จะไปยุ่งเรื่องของเขาสําหรับเราไม่มีเรามีหน้าที่ยุ่งอย่างเดียวคือยุ่งกับความเป็นจริงของร่างกายความเป็นจริงของร่างกายเป็นยังไงนั่นก็คือหนึ่ง ทำไงมาพิจารณาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบไว้ในธาตุสี่จริงไหมแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าธาตุสี่ที่พระองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสมีอะไรบ้างท่าบอกว่าร่างกายของเรามีธาตุดินมีธาตุน้ำ มีธาตุลมมีธาตุไฟก็ฟังของท่านต่อไปท่านบอกว่าสภาพอันใดในร่างกายที่มีส่วนแข็งเช่นเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นธาตุดินเพราะมันเป็นก้อนคำว่าเป็นก้อนมันทรงตัวอยู่ได้รวมกัน นี่สำหรับของเหลวที่มีอยู่ในร่างกายเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายเสมหะปัสสาวะเป็นต้นอย่างนี้เป็นาธาตุน้ำความอบอุ่นในร่างกายเป็นาธาตุไฟอาการที่พัดไปมาในร่างกายเช่นลมให้ใจเข้าออกเป็นต้นเรียกว่า,าธาตุลมในเมื่อาธาตุทั้มสี่ประการนี้มีส่วนผสมกันแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว ทรงตัดว่าธาตุนี้ร่างกายนี้จะมีความสมบูรณ์ภูนสุขคือหมายความว่าร่างกายนี้จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มีเป็นร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่มันมีาธาตุมันทรงตัว ในเมื่อธาตุทั้งหมดมีการทรงตัวร่างกายก็สมบูรณ์พลสุขเมื่อร่างกายมีความสมบูรณ์พลสุขเราก็นิยมสรรเสริญว่าเป็นร่างกายที่ดีถา้ถาธาตุแต่สี่ในอย่างใดอย่างหนึ่งหย่อนลงไปเช่นธาตุลมหย่อนมันให้ใจไม่สะดวกความอึดอัดในร่างกายก็มีท่านเรียกว่าธาตุอย่างนี้องค์สมเด็ดปจปิชิตศีบอกว่าร่างกายมันเป็นโรค คำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทงทําให้ร่างกายไม่สบายใจเข้าไปยึดรู้สึกว่าไม่มีความสุขแต่หากว่าธาตุไฟน้อยลงไปร่างกายก็เย็นชืดคราวนี้การเคลื่อนไหวเป็นไปความยากลําบากถ้าหากว่าธาตุดินหย่อนร่างกายขึ้นเนื้อหนังไม่สมบูรณ์เหี่ยวแห้งพรอมโซ่ลงไปเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าทั้งสี่ธาตุนี่แหละธาตุใดธาตุหนึ่งก็ตามถ้าย่อหย่อนลงไปธาตุทั้งหลายแล้วก็ร่างกายของบุคคลนั้นก็หาความสุขอะไรไม่ได้ไม่มีความสุขเป็นนาหมดดีกันนี่องค์สมเด็จพระสุนทรให้พิจารณาอย่างนี้นี่เป็นดับแรกว่าร่างกายของเราที่มันประกอบได้เพราะธาตุสี่ แล้วก็ทาสี่นี่ก็มีความสําคัญนี่มองกันไปดูอีกทีความมุ่งหมายขาององค์สมเด็จพระพักวันให้พิจารณาท่าสี่นี้ว่ามันเป็นของสุกปรกความประสงค์ให้ตัดราคะคือความกําหนัดยินดีในร่างกายและวัตถุกส่วนใหญ่อารมณ์ใจของคนที่ยังมีความทุกข์ก็เพราะอารมณ์ติดในร่างกาย ติดในร่างกายเราบ้างติดในร่างกายของบุคคลอื่นบ้างถือตัวถือตนว่ากายของเราอิเศษกายของเราสวยกายของเราดีกายคนอื่นสู้เราไม่ได้แต่ถ้าเจ้าจริงเอาจังกันขึ้นมา <c oughs> เ่อกายเรากับกายเขามันก็เต็มไปด้วยความสุกปรกเหมือนกันกายยาจกเข็นใจ ตลอดขึ้นไปสูงสุดถึงกายของพระเจ้าจาัก,กรพรรดิผู้ปกครองโลกมีสภาพเหมือนกันจะต่างกันก็แต่เพียงผิวพันธ์บ้างเล็กน้อยคือสีของร่างกายเรืจอยต่างกันอีกทีก็คือเครื่องประดับกายซึ่งมันไม่ใช่กายหามาที่หลังตั้งไว้บางกายเดิมแต่ถักว่าถ้าจะถอดเสื้อแก้ผ้ากันออกหมด ร่างกายของใครมันก็เหมือนกันทั้งหมดไม่มีใครดีกว่ากันไม่มีใครเลวกว่ากันมอแก้ผ้าออกแล้วก็มันนั่งมันนอนดูกันว่าส่วนไหนของร่างกายมีความสะอาดจริงๆบ้างคนที่นิยมว่าตัวเองสะอาดเคยพบมาเยอะเพราะรับแขกทุกวัน วันหนึ่งอาจจะเป็นหลายสิบคนบางวันนับเป็นร้อยคนบางวันเป็นพันคนบางวันก็สองสามคนในสองสามคนนี่น่ากลัวไม่มีก็พานคนมานับเป็นหมื่นเป็นแสนยังไม่เคยเห็นใครสะอาดจริงๆเลยมีแต่คนสุปรกแต่บางท่านแสนดงการรังเกียจคนอื่น มาแต่คนที่แต่งร่างแต่งตัวไม่ดีหน่อยเพราะว่าเป็นคนมีความยากจนเพราะว่าไม่พิถีวิถันกับการแต่งกายร่างเกียจกายเขาพวกคนอื่นจะนั่งใกล้ก็ไม่ถนัดดีไม่ดีสัตว์ที่ได้ชันเส้นสุนัขเดินผ่านมาก็สแสดงการรังเกียจพอมองเห็นท่านหลายเหล่านี้ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดไม่ได้เอาโกรธอะไรท่าน แต่ถ้ว่ามีความรู้สึกสงสารในท่านที่สงสารสงสารยังไงก็ตอบว่าสงสารมาเวลาเวลานี้แรงกับแรงเกิดลังเกียกันเองเสร็จแล้วนี่ว่าแรงเกิดเหมือนสาบแรงต้องคิดไหมว่าแรงตัวนั้นมาสังเกตแรงตัวนี้เป็นอันว่าน่าสงสาร เรีว่าตัวของท่านเองแท่งกับสุขปรกท่นกระแวงกังเกตคนอื่นสัตว์อื่นมาสุกปรกถ้าเรายังมีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก็เรียกว่าไกลจากความดีไกลจากความสุขนี่ถ้าเย่ใกล้จะทำยังไงก็ต้องมองดูธาตุดินทั้งหมดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟว่าสภาพธาตุทั้งสี่ที่มีอยู่ในร่างกายส่วนไหนมาสะอาด ร่างกายภายนอกของเราสะอาดแต่ว่าสกปรกถ้ามันสะอาดจริงๆเราก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันสะอาดแล้วนี่แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนฉันหลาดแต่เนื้อเป็นมองดูไปแล้วทั้งหมดท่านสกปรกทั้งกายเลยไม่ได้เหลือ นี่ก็ถ้าย้อนถามว่าจะมาในสปกปรกหรือสะอาดก็ขอยอมรับเต็มร้อยเปอร์เซนว่าแสนที่จะสปกปรกร่างกายส่วนใดที่ขึ้นชื่อว่าสะอาดนิดหนึ่งไม่มีในร่างกายนี้แล้วก็หากว่าท่านจะถามว่าในเมื่อร่างกายสกปรกครบมันสมัยก็ต้องตอบท่านว่าไม่ได้ตั้งใจครบจะไปนั่งครบมันทําไม ไม่เคยอยากเจอคบมันแต่มันบังคับให้คบถ้าถามว่าถามว่าทําไมจึงยอมให้มันบังคับก็ต้องตอบว่าเพราะความโง่ที่โง่ไปพอใจในตันหาเข้าคือความทยานอยากในชาติก่อนชาตินี้ก็เลยต้องปล่อยให้ตันหาไมันขังไว้ในร่างกายนี้ที่เต็มไปได้วยความสกปรกเต็มไปได้วยน้าเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมาโอจาระปัสาวะ ทุกอย่างในร่างกายที่เต็มปฏิสวยคความฟ้ามสกรปรกที่ต้องถูกขังอยู่อย่างนี้เพื่อความโง่เป็นปัจจัยถ้าท่านจะถามต่อไปว่าโง่ตรงไหนราตัณหามันสอนให้อยากอยากรักความสวยสดงดงามรักในร่างกายเรารักในร่างกายของเขารักในวัตถุสอนให้รู้จักโลภกอบโกยทรัพย์ถินต่างๆมาเป็นสมบัติของตน คิดว่าตนกับสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันจะไม่จากกันสอนให้สร้างความโกรธความเจ็บบาดใครทําอะไรมากระทบกระทั่งใจนิดหน่อยเพื่อกาศตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็มันก็สอนว่าเรากับร่างกายนี้เรากับโลกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้จะอยู่กับคู่ฟ้าดินสลายร่างกายจะไม่แก่ร่างกายจะไม่ป่วยร่างกายจะไม่ตายไม่ว่ากายเรากายเขา แต้ว,ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นไปตามใจนึกแล้วความรู้สึกมันก็ไม่มีเพะความระยำม,มันจับใจในเมื่อเชื่อตัณหาแบบนี้ใสก็ต้องโง่ามาครองร่างกายที่เต็มไปด้วยความสุขบกถ้กทางเขาท่านยะถามว่าเวลานี้รู้แล้วหรือยังว่าร่างกายสุขบรกก็ตอบว่ารู้แล้วว่าร่างกายของ ผู้พูดเองคนดีร่างกายของคนอื่นคนดีถ้าจะถามว่าถ้าจะตอบกันชัดๆก็เรียกว่าร่างกายของคนถามคนดีร่างกายของคนตอบคนดีไม่มีอะไรดีสักนิดมันสกรปรกแสนดีเป็นที่น่าสียเสียเอ็นเพราะร่างกายของคนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดนี้มีสภาพคล้ายๆกับสวมเดินได้ จะบอกว่าป่าชาเดินได้มันก็ไม่ชัดกระรถส่วมเดินได้ข้างในมันเต็มด้วยความสุกปรกถ้าจะมีใครค้านสักคนหนึ่งว่าธาตุแท้เป็นของสะอาดธาตุดินแท้สะอาดธาตุน้ําแท้สะอาดธาตุลมธาตุไฟแทสะอาดก็ยอมรับแต่ถ้าว่าธาตุี่มันเป็นร่างกายนี่มันไม่ใช่ธาตุแท้มันเป็นธาตุผสม ถ้าเราสามารถสกัดแยกออกไปเป็นธาตุแทนได้มันก็ไม่เป็นร่างกายมันรวมกันไม่ได้อย่างเรายาปูนซีเมนต์มาสร้างตึกถ้ามันเป็นปูนซีเมนต์ล้วนๆมันก็ทําไม่ได้เจ้าทรายมาสร้างตึกถ้ามันทรายล้วนมันก็ทําไม่ได้แล้วยหินล้วนๆมาทําตึกมันก็ทําไม่ได้การประกอบปูนซีเมนต์หมนกัน ปูนซซเมนท่งกล่าวว่าทำในหินถ้าหินจริงๆร่วนๆมาทำปูนซีเมนก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องผสมกับดินแล้วก็ทรายร่วมกันกับหินเพื่อเป็นยางเหนียวให้มีพลังขึ้นมาแล้ไปผสมกับทรายกับหินอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมีน้ำผสมกันข้อนี้มีประมาณชั้นใดม้ท่าสีในกายก็เหมือนกัน ถ้าธาตุสี่มันสะอาดล้วนๆจริงๆแท้ๆมันรวมเป็นกายไม่ได้งั้นธาตุสี่ในกายนี้มันก็เลยเป็นธาตุที่เต็มไปด้วยความสุขนี่ถ้าว่าจะถามว่าพระพุทธเจ้าให้มองเห็นความสุขปรกของร่างกายแล้วก็ประโยชน์อะไรที่จะพึงได้ก็ต้องตอบว่าประโยชน์ที่จะพึงได้ก็คืออารมณ์ใจตัดความรู้สึกอยากอยากจะมีร่างกายอย่างนี้อีก ก็ข้นมีร่างกายอย่างนี้เราก็เต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายสกปรกเราไปประคับประคองร่างกายเขางบุคนอื่นที่สกปรกมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะอะไรกายเราสกปรกแล้วกายใครที่ไหนจะสะอาดไม่มีโลกนี้ไม่มีคนสะอาดไม่มีสัตว์สะอาดมันสกปรกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน กายภายนอกของท่านสกปรกหสะอาดถ้ามันสะอาดจริงๆท่านก็ไม่ต้องอาบน้ําชำระร่างกายท่านได้เกิดมาไม่เคยจําอาบน้าชำระร่างกายบ้างหรือเปล่าถ้าไม่เคยเลยจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็ร่างกายองทั้งดีสมบูรณ์ไม่มีอะไรมาแปดเพื้นก็ยอมรับยอมแพ้ <c oughs> แต่ที่พูดนี่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะแต่ว่ายอมแพ้ความดีของท่านที่ท่านมีร่างกายบริสุทธิ์ ถ้าว่าท่านยังต้องชำระร่างกายอยู่แสดงว,ว่าร่างกายภายนอกคอท่ากกระสกปรกนี่ร่างกายภายในสะอาดหรือสกปรกถ้ามองไม่เห็นก็ดูของที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายยาอุจาระปัสสาวะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายเวลาที่มันหลั่งไหลออกมาสะอาดหรือสกปรกท่านก็ต้องตอบว่ามันสกปรกถ้าไม่สกปรกก็หยิบมันมากินสมัยก็แล้วกันนี่ ก็เรลว่าอุจาระกนดีไปอาหารที่เราชอบปัสสาวะเป็นน้ำที่เราพอใจราะมสะอาดเราจึงดื่มเข้าไปรวมวามว่าพูดกันอย่างง่ายๆพูดกับคนฉลาดก็มาถ่านกองนี้พูดกับคนโง่ไม่ได้เมื่อท่านไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของท่าน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพระุทธกันทรงแนะนําให้พิจารณาตามความเป็นจริงเลือกดูทุกสิ่งในร่างกายอย่าน้าลายอยู่ในปากสะอาดสุขรกอมได้คืนได้ <c oughs> แต่พอบ้วนทิ้งออกมาแล้วไม่สามารถจะมือแตะต้องได้ร่างกายของคนที่ถันรักอุจาระปัสสาวะของคนที่ถันรักเอามาประคับประคองได้ไหมมันก็ไม่ได้ดังเกียจ เป็นอันว่าหมดเรื่องกันยุติกนวบากมาถฐานกองนี้องค์สมเด็จพระพุทธกวนทรงแนะนําเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่มันเมื่อธาตุสี่เข้ามาไปชุมกันความสมบูรณ์ของธาตุมีเพียงใดร่างกายก็ปราศจากโรคภัยถ้าธาตุสี่ไม่สามารถขีกันเพียงใดธาตุร่างกายนี้ก็พังแ้วปกติมันก็มีความสปกปรกมีความไม่สะอาด เป็นนั้นว่าร่างกายโรคนิดทางมันเป็นรังของโรคป้าพังคุณนังมันต้องเปื่อยเน่าไปใน,นที่สุดให้คิดว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์สําหรับเราที่เราจะต้องมีความเป็นทุกข์เพราะการทนเปรยร่างกายก็คิดว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นโดยอำนาจของตันกินเลตันหาวปาทันและกุศลกรรมที่เราทำไว้ในการก่อนดึงเรามาให้จมอยู่ในกองทุกข์คือความร่างกายเราคือใครเราก็ได้กจิจแล้วน,นี่ในเมื่อเข้ามายึดถือร่างกายที่มันไม่ทรงตัวคิดว่าทรงตัวร่างกายแอน,นิจังหาความมาเที่ยงไม่ได้แต่ตันหามันสอนมาเที่ยง ร่างกายเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเรายึดถือมันแต่ตัณหามันบอกว่าไม่ทุกข์ร่างกายเป็นหน้าตาย,ยาต้องตายไปในสุดตัณหามันบอก,กไม่ตายเราโง่เชื่อมันมันก็เลยจับมาขังไว้ใน,นร่างกายองค์สมเด็จพระจอมไตรให้จับท่าสี่เป็นพื้นฐานว่าท่าสี่นี่เป็นพื้นฐานมาจากความสกปรกโสมม มีส่วนผสมกันสี่อย่างขึ้นมาในเป็นร่างกายให้วางความพอใจในร่างกายเสียเพราะมันสกปรกและก็ยังคิดถึงความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอันที่จังหาความเที่ยงไม่ได้เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุดถ้าเรายังมัวเมายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เราก็มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดาที่วางไว้บนร,ร่างกายเจ้าต้องมีการสลายตัวไปในที่สุดขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีความเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันเดินเข้าไปหาความแก่อยู่เรื่อยๆมันใ,นในที่สุดถ้ามันเมื่อยขี้เกียจเดินเมื่อไรมันก็พังอาการพังเข้ามาถึงเราเมื่อไรเขาก็เรียกว่าเราตาย ทรัพสมบัติทั้งหลายที่เราเชยยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลยเมื่อความจริงมีอย่างนี้องค์สมเด็ดพยยจพระจินสรีเจด้ทรงแนะนำให้ยึดร่างกายเป็นพื้นฐานดูร่างกายว่ามันเป็นสภาพสกปรกโสมมมแบบนี้เราไม่ต้องการมันอีกขณะใดที่มองเห็นร่างกายก็เกิดความรังเกียจ ว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกหนอนลงหนอักหน่อยก็ดีไหม <c oughs> <c oughs> นอกการจะนี่คํา่าเห็นถ้าเห็นว่าเป็นของสปกปรกเห็นว่าเป็นธาตุสี่ปชุมกันท่านเรียกว่าสมถภา,าวนาล้วก็มองไปดูว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราให้มีการทรงตัวใจมันก็ทุกข์เพราะมันไม่ได้ตามใจ ในที่สุดมันก็สลายตัวพังตัวนี้เป็นอนัตตาและเขาเป็นวิปัสสนายาน <c oughs> มื่ออารมณ์จับขย่างนี้แล้วนั้นองสมเด็จพระจิตตมันค่อยทรงวางอารมณ์ตัดความรู้สึกในความพอใจในการเกิดต่อไปให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงชัดๆว่าร่างกายที่องสมเด็จประสุนทรสวัติประกอบด้วยธาตุาสีน่นี้มันเป็นของไม่ดี ทนเปล่เท่าไรมันก็ไม่ส่งตัวเขยึดถือเกาะมันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อไม่มีร่างกายคือธาตุสี่ต่อไปตามพระบาลีที่องค์สมเด็ดจพระจอมไตรตัยตัว่าเตสังวูปสมโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นที่ว่าเป็นสุขคือเมื่อไไม่มีกายเลยได้กะไปสู่ผลิพาน คนที่จะไปพระนิพพานได้ก็มีรมสั้นๆแค่นหนึ่งไม่ต้องการไม่สนใจคือไม่ยึดถือร่างกายของเราสองไม่ยึดถือร่างกายขบอกคนอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราและสามไม่สนใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรส่งตัวจิตใจของเราวางเฉยในร่างกายเราก็ดีในร่างกายเขาบอกคนอื่นก็ดีในทรัพย์สินทั้งหลายก็กดี เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีไม่มีความสุขเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีความปรารถนาต่อไปอย่างนี้ก็รียกวาได้ทั้งสมถะและวิปัสสนามองดูเวลาก็หมดเสียแลว้วบรรดาท่านพุพธบริษัทก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเพราะว่ากรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนก็คนฉลาด ในวันนี้เห็นเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมโลกสาธาขอความปรารถนาสมหวังจงมีแดดทุกท่านตามที่ประสงค์สวัสดี